ชี้วัดว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะมีคนเห็นด้วยเยอะนะ
พี่หนุ่มเห็นด้วยสองบาทค่ะ
ทุกยอดทุกอะไรที่เข้ามาก็คือผมก็เอาเป็นกำลังใจหมดแล้วครับ
แม่บริจาคให้ทนายไหมคะ
อาจจะมีช่วยค่าใช้จ่ายมาบ้างแต่ไม่ได้เป็นเรียกเป็นค่าว่าความนะครับ อะไรก็ตามแต่ที่เป็นในเรื่องของน้องไนท์เนี่ยผมเต็มที่ครับ
คิดถูกคิดผิดเนี่ยมาทำคดีไง
ก็คิดถูกครับเราไม่ได้ช่วยคนผิด ศรัทธาในเรื่องของแนวทางการคำสอนของน้องไนท์
สรุปว่าพี่ศรัท
งานนี้เนี่ยก็ถึงกับต้องร้องอุ๊ยขยี้รัวๆกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับปมขอรับบริจาคร่วมสนับสนุนการทำงานของทนายธรรมราชสาระปัญญานะคะแบบสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้จนโดนรุ่นพี่ทนายความหลายคนเนี่ยออกมาจ้วงเละให้ลบโพสต์นะคะไม่ว่าจะเป็นทนายเดชากิตติวิทยานันท์ค่ะที่ฟาดแรงไม่เหมาะสมไร้ศักดิ์ศรีเป็นทนายความไม่ใช่ขอทานทนายแก้วมนชัยนะคะจงไกรรัตนกูลค่ะบอกว่าทุเรศมากๆเกิดมาเพิ่งเคยเจอกับคุณผู้ชม สืบเนื่องมาจากวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวทนายธรรมราชค่ะที่ว่าร่วมสนับสนุนการทำงานของทนายธรรมราชบัญชีออมทรัพย์ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะพร้อมเลขที่บัญชีและก็แนบรูปของตนเองเนี่ยใต้คอมเมนต์นะคะยังมีการแสดงข้อความและรูปภาพสลิปการโอนเงินจำนวนหนึ่งนะคะเพื่อให้เห็นว่ามีประชาชนบางกลุ่มเนี่ยร่วมสนับสนุนการทำงานด้วยค่ะขณะที่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะพิธีกรชื่อดังนะคะก็โพสต์รูปภาพหลักฐานการโอนเงินและระบุข้อความแซะแรงไม่มีแผ่วที่ว่าผมเห็นคุณทนายขอให้ร่วมสนับสนุนการทำงานและใส่ชื่อรวมถึงเบอร์บัญชีเอาไว้ผมมีความยินดีช่วยเหลือเป็นอย่างยิ่งครับเต็มที่ครับพร้อมกับบันทึกข้อความท้ายสลิประบุข้อความที่ว่ากล้าขอก็กล้าให้สู้ๆครับโดยในรูปสลิปการโอนเงินของหนุ่มกรรชัยนะคะโอนไปร่วมสมทุนนะคะเป็นจำนวนเงินสองบาทค่ะคุณผู้ชม แล้วทนายแก้วนะคะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะว่าอดไม่ไหวจริงๆค่ะงงมากๆการเป็นทนายความมีหน้าที่ว่าความแต่ทำไมถึงทำตัวเป็นตัวความเสียเองถึงขนาดต้องหาเงินแบบนี้เกินไปว่ามันทุเรศมากๆมากๆมากๆเกิดมาเพิ่งเคยเจอขณะที่ทนายเดชานะคะก็โพสต์ข้อความนะคะผ่าน เฟซบุ๊ก ทนายคลายทุกข์ค่ะอย่างเดือดนะคะที่ว่าทนายไม่ใช่ขอทานมีเกียรติศักดิ์วิชาชีพไม่ควรมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ขอรับบริจาคเงินแฮชแท็กลัทธิเชื่อมจิต ซึ่งหลังจากที่ทนายธรรมราชนะคะสร้างความฮือฮาค่ะด้านปุ้ย รสรินนะคะอดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังค่ะก็ได้ออกมาไลฟ์สดคู่กับทนายธรรมราชนะคะถามถึงปมบริจาคพร้อมกับขยี้เรื่องนี้รัวๆนะคะโดยทนายธรรมราชค่ะแก้ต่างอย่างหน้าตาเฉยนะคะว่าสิ่งที่ตนทำนั้นนะคะเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งเพราะแสดงให้เห็นว่ามีคนที่ไม่เห็นด้วยและพร้อมสนับสนุนเยอะไม่ใช่น้อยส่วนเงินสองบาทที่หนุ่มกรรชัยเนี่ยโอนให้ไม่ว่าใครก็ตามที่โอนมาทุกยอดตนก็เอามาเป็นกำลังใจหมดทั้งนี้นะคะยังเผยอีกว่าไม่ได้รับเงินค่าว่าความจากแม่นกแม่ของน้องไนท์นะคะแต่ได้เป็นค่าใช้จ่ายอย่างอื่นไม่ได้เรียกเป็นค่าว่าความไม่มีสัญญาการว่าจ้างอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเรื่องของน้องไนท์ตนทำให้เต็มที่ค่ะและเมื่อปุ้ย รสรินนะคะถามว่า คิดถูกหรือว่าคิดผิดที่รับทำคดีนี้ ทนายธรรมราชนะคะก็ยืนยันชัดเจนค่ะว่าคิดถูกและมั่นใจไม่ได้ช่วยคนผิดกับคุณผู้ชม
ชี้วัดว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะมีคนเห็นด้วยเยอะนะ
ค่ะ
คนที่ที่เห็นด้วยก็ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
พี่หนุ่มเห็นด้วยสองบาทค่ะ
ก็ก็ในส่วนตรงนั้นอ่ะมันก็คือทุกทุกยอดทุกอะไรที่เข้ามาก็คือผมก็เอาเป็นกำลังใจหมดแล้วครับเป็นกำลังใจหมดคือไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยงว่าจะเท่าไหร่ยังไงแต่ไอ้เรื่องอื่นเรื่องที่เป็นประเด็นกันก็ว่ากันไปแยกแยกแยกออกไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกัน
ขอบคุณพี่หนุ่มหน่อยไหมคะพี่หนุ่มบริจาคไปสองบาท
ก็ทุกทุกยอดนะครับทุกยอดเลยที่ที่โอนเข้ามาก็ขอขอบคุณนะครับทุกกำลังใจที่ที่ที่ร่วมสนับสนุนแล้วก็เห็นเห็นผลงานของผมเพื่อให้ผมได้มีแรงแล้วก็เพื่อให้ผมได้ดูแลทีมงานที่มีแนวทางในแนวทางเดียวกันเนี่ยเพื่อให้ขับเคลื่อนองค์กรแล้วก็ทีมทีมงานได้ได้ได้ไปในแล้วก็เพื่อจะสร้างผลงานใหม่ๆออกมานะครับเพราะว่าที่ผมดูแลคดีตัวนี้คือไม่ไม่ ไม่ใช่แค่เรื่องนี้มัน ไอ้ที่เป็นข่าวที่ผ่านมาเพราะคดีแต่ละคดีกว่าจะจบเนี่ยใช้ระยะเวลาถึงแม้ว่าข่าวจะจบไปแล้วแต่คดียังไม่จบนะครับอย่างเช่นคดีของพระสงฆ์หลายๆคดีที่เป็นข่าวเนี่ยมันก็มีการไล่ฟ้องกับ คู่กรณีแล้วคดีมันยังพัวพันกันไปกันมาอยู่เพราะฉะนั้นข่าวเนี่ยมันอาจจะมีกระแสข่าวแค่ระยะเวลาอาทิตย์สองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนแต่ในเรื่องของคดีความทุกท่านก็รู้อยู่ว่าเวลามีคดีมันมันกินเวลาไปอาจจะหลายปีใช่ครับ
ยาว ยาว มีคนถามว่าแม่ให้ทนายเท่าไหร่คะ แม่บริจาคให้ทนายไหมคะ
ตามที่ผมเรียนในเบื้องต้นนะครับว่า ในประเด็นของน้องไนท์เนี่ยเราจะไม่พูดนะเราจะไม่กล่าวถึงในประเด็นนี้
ไม่เอาเรื่องเงินบริจาคอย่างเดียวคดีไม่ไม่ไม่พูดไม่พูดเลยสัญญากันแล้วเราสัญญาเราเราคุยกันแล้ว
อ่า
เอาเฉพาะเรื่องของเงินบริจาค
คือของน้องไนท์เนี่ยผมผมเข้าไปช่วยนี่ก็คือหมายความว่า ก็อาจจะมีช่วยค่าใช้จ่ายมาบ้างแต่ไม่ได้เป็นเรียกเป็นค่าว่าความนะครับคือไม่ใช่ว่าเออมีคดีนี้คิดตังค์เท่าไหร่อย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่ก็คืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นในเรื่องของน้องไนท์เนี่ยผมเต็มที่ครับ
ปุ้ยอิจฉาพี่มากเลยเนี่ยพี่อ่านข่าวมาตั้งแต่ปีห้าสามนะพี่นับนิ้วว่ากี่ปีห้าสามจนถึงหกเจ็ดเนี่ยกี่ปีคะ
ครับ ครับ
หกเจ็ดสิบสี่ปีใช่ไหม ปุ้ยยังไม่ทำปุ้ยยังไม่ดังเท่าพี่ทำคดีเดียวเลยอ่ะ
คือผมไม่ได้คิดถึงเรื่องดังไงผมผมผมก็ตามไปตามประเด็น เอ่อแล้วก็อีกอีกนิดนึงก็คือหมายความว่าปกติในการการเรียกค่าว่าความเนี่ยเขาจะต้องมีการคุยกันก่อนในประเด็นแล้วก็
แล้วพี่ได้คุยก่อนไหม
มีทำสัญญาว่าจ้างอะไรใช่ไหมอ่าแต่แต่ในแง่ของผม
อ่าพี่ได้ทำ
ไม่ไม่มีครับไม่มีก็คือ
อ้าวทำไมอ่ะพี่ทำฟรีเหรอพี่เป็นจิตอาสาเหรอ
ก็ มันมันไม่ได้ทำฟรีก็คือรู้จักกันนะครับเมื่อเมื่อคนรู้จักกันเนี่ย
รู้จักกันตรงไหน พี่เป็นคนใต้เหรอพี่เป็นคนนครเออพี่เป็นคนตะวันออกไม่ใช่เหรอ
แม่ ก็ก็คือรู้จักกันในมุมที่น้องไนท์เนี่ยมาสอนธรรมะไงเราก็ไปรู้
อ๋อส่วนธรรมะพี่เหรอ
ใช่เพราะไม่ใช่เขาน้องไนท์สอนธรรมะใน TikTok ถูกไหมผมก็เข้าไปเรียนเรียนรู้ ธรรมะที่น้องไนท์สอนเนี่ยก็ก็เห็นว่าโอเคมันมีประโยชน์แล้วก็ตรงจริตตรงจริตในมุมของคำสอนนะเอ่อพอตรงจริตเสร็จปั๊บมันก็มีการ
จริตคือจริตคืออะไรคะจริตคืออะไร
ตรงจริตหมายความว่าตรงตรงกับแนวทางที่เราเราปฏิบัติแล้วเรา
เช่นเช่นเช่น
สัมผัสได้อย่างเงี้ยปฏิบัติแล้วสัมผัสได้ก็เช่นคำสอนในเรื่องของอริยสัจสี่อะไรพวกเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไปมันก็จะพลาดเป็นเรื่องคดีอีกอะแต่เอาเอาเอานิดๆเรื่องคำสอนแล้วกัน
เออเออเออ ไม่ไม่พูดแค่แค่อยากรู้ไม่ไม่ไม่พูดไม่พูดเรื่องคดี เราสัญญา
คือก็เอาเป็นว่า
แล้ว
คือคือศรัทธาในเรื่องของแนวทางการคำสอนของไนท์
สรุปว่าพี่ศรัทธาในตัวน้องไนท์จบใช่ไหม
คำสอนครับ
อ่าในสักคำสอนที่น้องไนท์สอน
คำสอน ใช่ทีนี้ก็ก็มีการเข้าไปทีนี้พอมันมีประเด็นอะไรเงี้ยก็ก็มีการปรึกษาหารือกันว่าโอเค ผมก็ให้คำปรึกษาในแง่ของของกฎหมายเนาะเกี่ยวกับเรื่องตั้งแต่ที่มีประเด็นแรกๆอ่ะ อ่าทีนี้ก็ให้คำปรึกษาเรื่อยมาพอมีประเด็นคดีผมก็เข้าไปช่วยเพื่อทำเอกสารทำอะไรให้มันก็เลยอ่ายาวมา จนได้ช่วยเหลือทางคดีความแต่ว่าไม่ใช่มีการไปว่าไม่มีคดีแล้วต้อง ค่าทนายเท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่ไม่เคยมีการพูดคุยกันก็คือช่วยเต็มที่ครับ
เหมือนพี่ทำฟรีอะสิ
มันเขาก็ดูแลในเรื่องของเอ่อถ้าเป็นค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้เขาก็ดูแลเรื่องค่าเดินทางอะไรพวกนี้ก็ก็ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นเป็นการไปคิดค่าจ้างรางวัลอะไรที่เป็นลักษณะทำสัญญาว่าจ้างกันไม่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 ใช่แบบนั้น
ถามหน่อยโอเคไม่มีสัญญาว่าจ้างคิดถูกคิดผิดเนี่ยมาทำคดีเนี่ย
ก็คิดถูกครับเพราะว่าผมไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วแล้วเอ่อเพิ่งจะไปเรียนรู้ภายหลังคือเรามองเห็นเป็นแผนที่หนึ่งสองสามสี่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการตัดสินใจในการทำคดีมันต้องมีการประเมินก่อนครับ มันต้องมีการประเมินคดีก่อนแล้วก็
ประเมินคืออะไรคะอะไรคือประเมิน
ดูแนวทาง
แปลว่าประเมินว่าจะ
ประเมินก็หมายความว่า
หรือยังไงคะ
ก็เมินประเมินก็หมายความว่าการที่ผมจะช่วยเหลือคดีในลักษณะไหนต้องดูว่าเขาอยู่ในยืนยืนอยู่ฝั่งไหน อ่ายืนอยู่ฝั่งที่เป็นเอ่อ เป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดก่อนทุกคดีนะคือคือไม่ใช่เฉพาะคดีใดคดีหนึ่งนะ
ยังไงพี่ต้องช่วยคนฝ่ายถูกฝ่ายผิดไม่งง
มันต้องมีการดูกันก่อน ขอเอาเป็นสายมูหน่อยนะอันนี้เป็นความลับเลยนะ
เออ อ๋อความลับเอามาความลับ
คือก่อนที่ผมจะรับคดีอ่า ก่อนที่ผมจะรับคดีที่ไหนเนี่ยที่ที่เป็นคดีแบบดังๆแบบคดีใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะเป็นข่าวเงี้ยผมจะมีครูบาอาจารย์ที่ขอรับคำปรึกษาจากครูบาอาจารย์ให้ท่านได้ เอ่อเอาพูดง่ายๆถ้าถ้าเอาแบบไม่งมงายก็คือเหมือนเป็นโหรนะครับ
พี่ไม่งมงายเหรอคะ
ท่านจะดู ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือในเรื่องของการทำคดีผมจะเชื่อครูบาอาจารย์ท่านว่าท่านจะดูให้ว่าคดีเนี้ยเขาเป็นคนบริสุทธิ์หรือว่าเป็นคนที่ที่จะช่วยเหลือทางคดีได้ไหม
เออ
แล้วก็ในแนวทางเนี่ยก็ต้องปรึกษา พูดง่ายปรึกษาหลวงพ่อครับ
หลวงพ่อไหนพ่อไหน พ่อไหน
ก็ไม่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 
หมายหมายถึงว่าพ่อไหนปุ้ยปุ้ยออกเสียงผิดไม่ใช่พ่อไหนพ่อไหน
คือ คือผมจะมีหลวงพ่อที่เป็นดูแลผมอยู่ แล้วผมก็จะขอรับคำปรึกษาจากท่าน
แล้วยังไงคะ
ก็พูดง่ายท่านท่านก็จะนั่งดูให้ครับ
แล้วก็ดูว่ายังไงเขาดูอนาคตพี่ไหมว่ามาทำคดีนี้แล้วพี่จะเป็นยังไง จะดัง
ก็มันก็ต้องดูรวมก็ต้องดูรวมไงครับว่าคดีนี้เราสามารถเข้าไปช่วยได้ไหมเขาเขาถูกกลั่นแกล้งจริงไหมหรือว่าเขาเป็นอยู่ฝ่ายไหนอะไรยังไงก็ต้องมีการดู
มาสรุปว่า สรุปว่าหลวงพ่อดูว่า
ก็ช่วยได้ครับทำได้
ช่วยได้ช่วยได้คืออะไรคะ
คำว่าช่วยได้ก็หมายความว่าทำได้ช่วยได้แล้วก็เออเราเราไม่ได้ช่วยคนผิด อันนี้ประการสำคัญเลย
ไม่ช่วยคนผิด หลวงพ่อเป็นศาลเหรอคะ
ใช่ เอาชัดเลยคือต้องมีการ เข้าฌานดูครับ
พี่สายมู พี่สายมูโอเค
เข้าฌานดู
อืม
อ่าเข้าหลวงพ่อท่านจะเข้าฌานดูให้
ฌานฌานเป็นไงฌานเป็นไง เข้าฌานเหมือนเชื่อมจิตไหมเข้าฌานเหมือนเชื่อมจิตไหมพี่ไม่เหมือนใช่ไหม
ถ้าท่านก็ดูให้แล้ว อ่า ก็มันไม่ใช่เชื่อมจิตคือในการทำคดีเนี่ยผมจะมีครูบาอาจารย์ในการดูดูให้ในเบื้องต้นก่อนแล้วผมก็วิ
อย่างนี้ ไม่ใช่ใช้วิชาชีพทนายอย่างเดียวมีมูด้วย
ถูกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อผมมั่นใจแล้วว่าครูบาอาจารย์รับรองแล้วผมก็มั่นใจในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ผมก็ดันเต็มที่ครับคือหลักเลยคือไม่ได้ช่วยคนผิด แล้วก็ไม่ทำให้เราติดกรรมถึงแม้ว่าจะมีการต่อสู้บ้างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือเราก็จะ ชนะคดี ทุกเรื่อง
คนในโซเชียลเขาบอกมาว่า พี่ปากแจ๋วมากเลยเวลาพี่ออกให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ย
บางมุมบางประเด็นเนี่ยนะถ้าเราพูดนิ่มๆมันมันไม่กระแทกทำให้เขาสำนึกได้ไง
กระแทกยังไงถ้ากระแทกคืออะไร
กระแทกกันไหมว่าคือบางทีเราพูดนิ่มๆดีๆเนี่ยมันคนนั้นมันไม่สะกิดมันไม่สะกิดใจแล้วมันไม่มันไม่ทำให้มันสำนึก พูดเป็นการพูดแรงๆบางทีก็
มันไม่ณัฐวุฒิใช่ไหมมันไม่ณัฐวุฒิ
คือคือคือบางทีเราพูดแรงๆมันจะทำให้เขาได้สำนึกได้ไงสำนึกได้ว่าเอ๊ะ ไอ้มันมันไม่ใช่ว่า คนนั้นน่ะด่าคนอื่นได้อย่างเดียวนะหรือวิจารณ์คนอื่นได้อย่างเดียวนะ
อ่า
คุณก็ถูกวิจารณ์ได้เหมือนกันนะ แม้แต่คุณจะเป็นแบบอ่าอันดับต้นๆของประเทศรายการหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นต้นๆของประเทศเนี่ยคือมันก็มีคนที่เขาไม่กลัวคุณก็มีนะ มันไม่ใช่ว่าเขาจะกลัวคุณ
มีมี มีชื่อย่อไหมรายการต้นๆของประเทศมีชื่อย่อไหม
ไม่มีหรอกไม่มีชื่อย่อหรอกไม่มีชื่อย่อ
รายการปุ้ย รสรินไหม
ไม่มีไม่มี
รายการปุ้ย รสรินไหม
รายการ รายการอะไรสักอย่างนี่แหละที่ว่า
มีหอหีบไหมหอหีบ
อย่างนั้นมันก็ต้องมีการสะกิดบ้าง
มีหอหีบไหม
มีไม่เอก อะไรก็ตามแต่ที่เขา เขาคิดว่าเขาทำถูกเนี่ยมันบางทีเขาก็ทำไม่ได้ถูกทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมันไม่มีคนไปเตือนเขาอ่ะเขาก็อาจจะคิดว่าเขาทำถูก คือผมมองดูแล้วเนี่ยมันไม่ถูกผมก็เลยต้องเตือนสติเอาเป็นว่าไม่ต้องไปเอ่ยชื่อย่อเขาหรอกใครก็ตามแต่ที่ทำลักษณะเออไม่ต้องไปเอ่ยเขาหรอก
เออไม่ต้องเอ่ย อ่ะโอเค
ประมาณนี้แหละ
ทีนี้ปุ้ยถามต่อว่าพี่พี่อ่านคอมเมนต์บ้างไหม
คอมเมนต์ก็ก็เห็นอยู่ก็จะขึ้นหน้าจอเนี่ยก็
เนี่ยมีแต่คนชมพี่เนี่ย
ก็ ก็ตัวเคเขาก็ตัวเคเราเราจะไปปรุงแต่งครับ
เคย่อมาจากอะไรเหรอคะ เคคืออะไรอ่ะ
เคก็ อักษรภาษาอังกฤษ ตัวหนึ่งครับ
อย่างไรก็ตามนะคะล่าสุดค่ะทนายธรรมราชนะคะได้เคลื่อนไหวอีกครั้งหลังถูกจับตามองนะคะโดยได้โพสต์ในเพจเดิมของตนนะคะว่าขอขอบคุณทุกยอดที่ให้กำลังใจสนับสนุนการทำงานของผมผมยืนยันยึดมั่นทำงานในแนวทางต่อไปครับท่านใดมีความประสงค์สนับสนุนการทำงานของผมและทีมทนายความขอทราบรายละเอียดทาง inbox เพจได้ครับภารกิจนี้เปิดให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมขอขอบพระคุณมากครับพร้อมกับแนบภาพตนเองนะคะภาพขอรับบริจาคและภาพที่น่าจะเป็นกลุ่มคนที่สนับสนุนนะคะซึ่งเป็นการสวนกระแสของทนายรุ่นพี่ที่ไม่สนใครมาด่านะคะนอกจากนี้นะคะยังมีโพสต์ที่แคปภาพจากข่าวเป็นรูปของหนุ่มกรรชัยร่วมโอนเงินสนับสนุนโดยทนายธรรมราชนะคะได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าสองบาทของท่านก็ถือเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับการทำงานของผมครับนอกจากนี้นะคะทนายธรรมราชค่ะยังออกมาไลฟ์สดร่วมหนึ่งชั่วโมงนะคะให้คำปรึกษาด้านกฎหมายเกี่ยวกับคดีเช่าซื้อนะคะกรณีที่ถูกไฟแนนซ์เนี่ยฟ้องร้องด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมถูกเรียกส่วนต่างนะคะค่าขาดราคาเกินจริงพร้อมทั้งให้คำปรึกษาในข้อกฎหมายเกี่ยวกับคดีอื่นๆค่ะโดยตั้งหัวข้อว่าธรรมราชทอล์กนะคะให้คำปรึกษาด้านกฎหมายฟรีมีคำถามพิมพ์มาได้เลยครับขณะที่ต่อมานะคะทนายแก้วค่ะก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตนเองด้วยนะคะข้อความจวกแรงค่ะว่าเป็นถึงนักกฎหมายแต่กลับแนะนำลูกความว่าไม่ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาและตัวเองก็จะไม่ไปเพราะคู่กรณีแจ้งความเพื่อแก้เกี้ยวไว้ต่อรองคิดได้ไงพี่แก้วขอแนะนำนะครับว่าเราเป็นทนายไม่ใช่ทนแนะครับดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวค่ะ เฟซบุ๊ก ของหนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้ฟาดลอยๆถึงทนวยบางคนระบุข้อความที่ว่าทนวยมึงไม่ต้องพูดเยอะเที่ยวแนะนำคนนั้นคนนี้ตัวมึงเอาให้รอดก่อนท้องรอเนี่ยรอมึงอยู่ไม่มาก็รอหมายจับด้านใต้คอมเมนต์นะคะกันจอมพลังก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าหมายจับออกเมื่อไหร่บอกนะพี่ชอบคนมีหมายจับโดยหนุ่มกรรชัยนะคะก็เข้ามาตอบว่าจัดไปพ่อจอมพลังขณะที่คอมเมนต์อื่นๆของชาวเน็ตนะคะก็ถล่มยับค่ะมีความเห็นตรงกันว่าปักหมุดรอชม อี พี ต่อไปกันรัวๆเลยทีเดียวค่ะก็เรียกได้ว่าเรื่องราวยิ่งร้อนระอุขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของทนายธรรมราชนะคะแล้วก็ลัทธิเชื่อมจิตค่ะส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นนะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้าอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ